เมื่อคุณดันหลุดไปอยู่ในโลกที่ทุกอย่างมีขนาดเล็กเท่ามด สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Gulliver Travels ซึ่งก่อนจะไปรับชมกัน คลิปนี้ผมขอทุกคน แปดสิบสี่ ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ หากใครพร้อมกันแล้วก็เชิญรับชมรับฟังกันได้แล้วครับ หนังจะว่าด้วยเรื่องราวของกัลลิเวอร์หรือหนุ่มอ้วนที่มีชีวิตสุดแสนจะธรรมดา โดยกัลลิเวอร์ได้ทำงานเป็นคนส่งเอกสารให้กับบริษัทแห่งหนึ่ง และในวันนั้นทางบริษัทเนี่ยได้ส่งแดนหรือพนักงานใหม่ให้มาฝึกงานกับเขา ซึ่งแดนเนี่ยเขาเป็นคนที่มีความตั้งใจและความทะเยอทะยานในหน้าที่การงานเป็นอย่างมาก ต่างจากกัลลิเวอร์ที่ทำงานจมปักอยู่ตำแหน่งเดิมมาเป็นสิบปี และไม่ได้ก้าวหน้าไปไหนเลยแม้แต่น้อย เขาชอบทำงานซ้ำซากจำเจ และไม่ได้ใช้ความสามารถอะไรนัก ในวันเดียวกันกัลลิเวอร์เนี่ยก็ได้พาแดนไปสอนงานส่งเอกสารต่างๆภายในบริษัท ซึ่งในขณะที่เขานำเอกสารไปส่งให้กับหัวหน้าอยู่นั้น จู่ๆแดนเนี่ยก็ได้เดินเข้าไปแนะนำตัวกับหัวหน้าบก.พร้อมบอกว่าเขานั้นรู้สึกชอบบทความที่บก.คนนั้นเขียนเอามากๆ ต่อมากัลลิเวอร์จึงต่อว่าแดนเรื่องที่เขาเนี่ยดันไปคุยกับบก.โดยกัลลิเวอร์ได้สอนแดนไปว่าคนส่งเอกสารอย่างพวกเขานั้นต้องไม่มีปากเสียงและอย่าทำตัวเด่น หรือถ้าให้ดีก็อย่าให้ใครสังเกตเห็นเด็ดขาด เพราะงานของพวกเขาเนี่ยมันอยู่คนละชั้นกับคนพวกนั้น ซึ่งในขณะที่กัลลิเวอร์กำลังสอนงานแดนอยู่ เขาก็ได้บังเอิญไปเจอกับดาซี่ หรือบก.สาวที่กัลลิเวอร์แอบหลงรัก แต่ว่ากัลลิเวอร์ก็ไม่มีความกล้ามากพอที่จะชวนเธอไปออกเดท เขาจึงทำได้แค่แอบรักเธอไปวันๆ โดยไม่คาดหวังอะไรทั้งนั้น ซึ่งในเย็นวันเดียวกัน จู่ๆแดนเนี่ยก็ได้เข้ามาหากัลลิเวอร์ในห้อง พร้อมบอกว่าเขาเนี่ยเพิ่งจะได้เลื่อนตำแหน่ง กัลลิเวอร์พอได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็งงไปเลยครับ เพราะแดนเขาเพิ่งมาเริ่มทำงานกับกัลลิเวอร์ได้ไม่นาน แล้วทำไมจู่ๆทางบริษัทถึงได้เลื่อนตำแหน่งให้เขาได้ไวขนาดนี้ โดยแดนเนี่ยได้ถูกเลื่อนขั้นให้กลายเป็นหัวหน้าของกัลลิเวอร์ทันที แดนเลยตัดสินใจพูดความจริงกับกัลลิเวอร์ไป ว่าเหตุผลที่ทำให้กัลลิเวอร์ต้องติดอยู่ในห้องเอกสารที่น่าเบื่อแบบนี้มาเป็นสิบปี คงเป็นเหตุผลเดียวกับที่เขาไม่กล้าที่จะชวนดาซี่ออกไปเดท เพราะเขาไม่มีความกล้ามากพอที่จะลงมือทำอะไรสักอย่าง และจากคำพูดของแดนในวันนั้นมันเลยทำให้กัลลิเวอร์เริ่มกลับมาฉุกคิดขึ้นได้ โดยหลังจากที่เขาเลิกงานกัลลิเวอร์จึงตัดสินใจรวบรวมความกล้าทั้งหมดของเขาและเดินตรงไปที่ห้องทำงานของดาซี่หรือหญิงสาวที่เขาหลงรักเพื่อชวนเธอไปออกเดท แต่ทว่าพอมาถึงกัลลิเวอร์ก็ดันปอดแหกขึ้นมา เขาจึงพยายามเนียนว่าเขาแค่มาเอาเอกสารจากดาซี่เท่านั้น พร้อมหยิบกระดาษแผ่นหนึ่งบนโต๊ะของเธอขึ้นมา ดาซี่ที่เห็นแบบนั้นจึงถามว่ากัลลิเวอร์ต้องการจะมาสมัครเขียนบทความท่องเที่ยวงั้นหรอ กัลลิเวอร์จึงพยายามเล่นตามน้ำพร้อมตอบไปว่าใช่ เธอเนี่ยจึงแปลกใจมาก เพราะเธอไม่เคยรู้มาก่อนว่ากัลลิเวอร์มีความสามารถในการเขียนบทความ หรือเคยไปเที่ยวมาหลายที่เลย ซึ่งกัลลิเวอร์เนี่ยเขาเป็นคนขี้โม้อยู่แล้วครับ เขาเลยโม้ให้ดาซี่ฟังว่าเขาเนี่ยเคยเดินทางไปเที่ยวแล้วเขียนบทความมาแล้วหลายประเทศมาก ไม่ว่าจะเป็นนิวซีแลนด์ เม็กซิโก หรือแม้แต่แอฟริกา จากนั้นเขาจึงคุยต่อว่างานเขียนบทความการท่องเที่ยวมันเป็นงานที่เขาอยากทำมานานแล้ว ดาซี่เลยบอกให้กัลลิเวอร์ลองนำบทความที่เขาเขียนมาให้เธอดู กัลลิเวอร์เลยสัญญาว่าวันพรุ่งนี้เขาเนี่ยจะนำบทความที่ว่ามาให้เธอดูเอง ซึ่งพอคุยกันเสร็จ ดาร์ซี่จึงเอ่ยปากชมกัลลิเวอร์เรื่องที่เขามีความกล้าในการนำเสนอตัวเอง โดยหารู้ไม่ว่าแท้จริงแล้วเรื่องที่กัลลิเวอร์พูดไปทั้งหมดเนี่ยมันคือเรื่องโกหก ในคืนนั้นเขาจึงพยายามอย่างหนักเพื่อเขียนบทความการท่องเที่ยวขึ้นมา แต่ไม่ว่ากัลลิเวอร์จะพยายามสักแค่ไหน เขาเนี่ยก็คิดไม่ออกสักที กัลลิเวอร์เลยตัดสินใจคัดลอกบทความในเน็ต แล้วมาเขียนดัดแปลงให้กลายเป็นบทความของตัวเอง ซึ่งพอวันรุ่งขึ้น หลังจากที่ดาร์ซี่ได้อ่านบทความของกัลลิเวอร์ เธอเนี่ยก็ชอบมันมาก พร้อมเอ่ยปากชมกัลลิเวอร์แบบไม่หยุด ดาร์ซี่จึงบอกว่าตอนนี้ เธอเนี่ยมีงานเขียนบทความที่อยากมอบหมายให้กัลลิเวอร์ทำ โดยเธอเนี่ยต้องการจะให้กัลลิเวอร์เดินทางไปเขียนบทความเรื่องสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาและเกาะที่อยู่บริเวณแถวนั้น ซึ่งกัลลิเวอร์เนี่ยต้องเดินทางไปเขียนบทความดังกล่าวเป็นเวลาสามอาทิตย์ และหลังจากที่คุยกันเสร็จกัลลิเวอร์เลยตัดสินใจเดินทางไปที่เมอร์บิวดาเพื่อเขียนบทความทันที โดยกัลลิเวอร์ได้ไปติดต่อขอเช่าเรือในการเดินทางไปยังสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา และถึงแม้ว่ามันจะเป็นงานที่เขาไม่เคยทำมาก่อน แต่ด้วยความที่ไม่มีทางเลือกกัลลิเวอร์จึงจำใจต้องออกเดินทางเพื่อไปเขียนบทความเพียงลำพัง แต่ทว่าหลังจากที่เขาเริ่มออกเดินทางมาได้สักพัก จู่ๆก็ได้มีพายุฝนและคลื่นยักษ์ขนาดใหญ่โผล่มา และไม่นานก็ได้มีพายุขนาดยักษ์โผล่มาต่อหน้าของเขา โดยพายุลูกนั้นได้กลืนกินเรือของกัลลิเวอร์เข้าไปทั้งลำ ซึ่งพอเขาได้สติขึ้นมาอีกทีกัลลิเวอร์ก็พบว่าร่างกายของเขานั้นกำลังถูกเหล่าคนขนาดจิ๋วใช้เชือกตึงไว้กับพื้น จนเขาเนี่ยไม่สามารถขยับไปไหนได้ นายพลเอ็ดเวิร์ดหรือหนึ่งในเหล่าคนจิ๋วเหล่านั้นก็ได้บอกกัลลิเวอร์ว่าเขาถูกจับกุมข้อหาที่ดันไปช่วยเหลือพวกเบลฟัตคูหรือศัตรูของพวกเขา ซึ่งกัลลิเวอร์เนี่ยก็ไม่เข้าใจว่าคนพวกนี้กำลังพูดถึงเรื่องอะไรกันแน่ เขาเลยใช้แรงทั้งหมดเพื่อพยุงตัวลุกขึ้นยืน ซึ่งกัลลิเวอร์เขาคิดว่าเขาเนี่ยกำลังฝันอยู่ และผู้คนจิ๋วที่เขาเห็นเนี่ยก็ไม่มีจริง นายพลเอ็ดเวิร์ดเลยสั่งให้เหล่าคนจิ๋วทุกคนจับตัวกัลลิเวอร์อีกครั้ง โดยพวกเขาได้ใช้เชือกและดึงให้กัลลิเวอร์ล้มลงมา จากนั้นเขาก็ได้หมดสติไป ซึ่งพอเขาตื่นขึ้นมาอีกทีกัลลิเวอร์ก็พบว่าเขานั้นได้ถูกพาตัวกลับมายังเมืองของผู้คนจิ๋วซะแล้ว โดยกัลลิเวอร์ได้ถูกคนพวกนั้นจับตัวมาให้พระราชา เขาเลยเอ่ยถามกับเหล่าคนจิ๋วไปว่า ตอนนี้เขาเนี่ยกำลังอยู่ที่ไหน พวกเขาเลยตอบกัลลิเวอร์ไปว่า เมืองแห่งนี้มีชื่อว่าลิลลี่พุทซึ่งทุกคนเนี่ยก็ต่างเรียกกัลลิเวอร์ว่าอสูรยักษ์ และคิดว่าเขาเป็นสายลับของพวกเบลฟัตคู พระราชาเลยสั่งให้นำตัวกัลลิเวอร์ไปขังไว้ที่คุก ซึ่งพอมาถึงกัลลิเวอร์ก็ได้ไปรู้จักกับโฮเรชิโอหรือชายตัวเล็กคนหนึ่งที่ถูกนำตัวมาขังไว้ในคุกเช่นกัน โฮเรชิโอเล่าว่าเขาเนี่ยเป็นนักโทษเพียงคนเดียวในคุกแห่งนี้ พร้อมเล่าต่อว่าเขาเนี่ยถูกนายพลเอ็ดเวิร์ดจับตัวมาขัง โทษฐานที่เขาดันไปส่งสายตาให้กับเจ้าหญิงแมรี่ หรือคู่หมั้นของนายพลเอ็ดเวิร์ด ซึ่งกัลลิเวอร์เนี่ยก็ไม่เข้าใจเพราะแค่โฮเรชิโอดันไปแอบชอบเจ้าหญิงเนี่ยเหรอ มันเลยเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาถูกจับมาเข้าคุก โฮเรชิโอเลยอธิบายว่าเขาเนี่ยเป็นแค่สามัญชน การจะครอบครองเจ้าหญิงที่สูงส่งแบบนั้นจึงเป็นเรื่องยาก นอกจากว่าเขานั้นต้องพิสูจน์ความกล้าหาญให้พระราชาได้เห็น ซึ่งมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยเมื่อเทียบกับนายพลเอ็ดเวิร์ด กาลิเวอร์จึงแอบนินทาว่าให้นายพลเอ็ดเวิร์ดเนี่ยมาดูติ๊งต้องจะตายไป จากนั้นนายพลเอ็ดเวิร์ดเนี่ยก็ได้โผล่มาพร้อมสั่งให้กาลิเวอร์ไปเริ่มทำงานได้แล้ว โดยนายพลเอ็ดเวิร์ดได้นำเครื่องมือบางอย่างมาติดไว้บนตัวของกาลิเวอร์และได้บังคับใช้งานเขาอย่างหนัก ซึ่งในเวลาเดียวกันพวกเบลฟัตคูหรือศัตรูของเหล่าชาวเมืองลิลิพุตเนี่ยก็ได้โผล่มา โดยคนพวกนั้นได้แอบลักลอบเข้ามาในเมืองเพื่อจุดไฟเผาและก่อความวุ่นวาย นายพลเอ็ดเวิร์ดเนี่ยจึงรีบสั่งให้กาลิเวอร์รีบกลับไปยังเมืองลิลิพุตทันที ซึ่งพวกเบลฟัตคูเนี่ยต้องการบุกมาจับตัวเจ้าหญิงแมรี่ โดยหลังจากที่กาลิเวอร์มาถึงเมืองนายพลเอ็ดเวิร์ดจึงรีบไปช่วยเจ้าหญิงทันที โฮเรชิโอจึงบอกว่านายพลเอ็ดเวิร์ดเนี่ยไม่มีทางไปช่วยเจ้าหญิงทันแน่เขาจึงพยายามขอร้องให้กาลิเวอร์รีบไปช่วยเธอ จากนั้นเขาจึงรีบกดปุ่มเพื่อถอดเครื่องมือที่ติดอยู่บนตัวของกาลิเวอร์ทันที โดยในขณะที่เจ้าหญิงกำลังจะถูกจับตัวไป กาลิเวอร์เนี่ยก็ได้โผล่เข้าไปช่วยเธอไว้ได้ทันและสามารถพาตัวเจ้าหญิงแมรี่หนีออกมาได้สำเร็จ แต่ว่าตอนนี้ได้มีไฟกำลังลุกไหม้วังของพระราชาอย่างหนักทำให้พระราชาไม่สามารถหนีออกมาได้ กาลิเวอร์จึงรีบกลับไปช่วยพระราชา ซึ่งไฟเนี่ยมันก็ลุกไหม้เกินกว่าที่พวกเขาจะสามารถควบคุมได้กาลิเวอร์เลยตัดสินใจถอดกางเกงของเขาออกและทำการฉี่ใส่วังของพระราชาเพื่อดับไฟเหล่านั้นทันที ซึ่งสุดท้ายกาลิเวอร์เนี่ยก็ทำสำเร็จเขาสามารถดับไฟภายในวังและสามารถช่วยชีวิตพระราชาไว้ได้ ทุกคนจึงต่างพากันขอบคุณกาลิเวอร์กันยกใหญ่และได้รู้ว่ากาลิเวอร์เนี่ยไม่ใช่สายลับของพวกเบลฟัตคูอย่างที่พวกเขาเคยคิด พระราชาจึงได้ชวนกาลิเวอร์และโฮเรชิโอไปร่วมงานเลี้ยงเพื่อเป็นการขอบคุณ จากนั้นก็ตัดมาที่งานเลี้ยงของพระราชา โดยพวกเขาได้ถามกาลิเวอร์ว่าเขาเนี่ยเดินทางมาจากไหน ซึ่งในตอนแรกทุกคนต่างคิดว่าเขามาจากเกาะที่ไม่มีใครกล้าไป กาลิเวอร์เลยถามไปว่าไอ้เกาะที่ไม่มีใครกล้าไปที่ว่าเนี่ยมันอยู่ไหน พระราชาเลยบอกไปว่ามันอยู่อีกฟากหนึ่งของหมอก ซึ่งกาลิเวอร์เนี่ยไม่ได้มาจากทางนั้นพร้อมบอกว่าเขาเนี่ยมาจากเกาะที่มีชื่อว่าแมนฮัตตัน พระราชาเลยคิดว่ากาลิเวอร์เนี่ยเป็นประธานาธิบดีของเกาะแมนฮัตตัน ซึ่งกาลิเวอร์เนี่ยก็ไม่ได้ขัดเขาโม้ว่าตัวเองนี่แหละคือประธานาธิบดีที่แข็งแกร่งที่สุด เจ้าหญิงแมรี่เลยถามกาลิเวอร์ว่าเขานั้นจะเดินทางกลับไปยังบ้านเมื่อไหร่ กาลิเวอร์จึงเล่าว่าเรือของเขาเนี่ยหายไปเขาเลยอาจต้องติดอยู่ที่นี่ก่อน พระราชาเลยสั่งให้พวกทหารรีบไปหาเรือของกาลิเวอร์พร้อมบอกว่าเขาเนี่ยจะให้ที่พักกับกาลิเวอร์เอง แต่กาลิเวอร์เนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าพวกคนจิ๋วจะสามารถหาที่นอนให้เขาได้หรือเปล่าเพราะเขานั้นมีขนาดตัวที่ใหญ่มาก พระราชาเลยบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงเพราะพวกเขาเนี่ยเป็นนักก่อสร้างฝีมือดีระดับโลกและสามารถสร้างอะไรขึ้นมาก็ได้ จากนั้นพระราชาจึงออกคำสั่งให้พวกคนงานเนี่ยไปรีบสร้างที่พักให้กาลิเวอร์ทันที จากนั้นเจ็ดวันต่อมา ดูเหมือนว่าตอนนี้กาลิเวอร์เนี่ยจะมีบ้านเป็นของตัวเองแล้ว โดยมีผู้คนจิ๋วเนี่ยเป็นคนลงมือสร้างทุกอย่างที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมาให้ ต่อมากัลลิเวอร์จึงได้ไปถามโฮเรชิโอว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ของเขาและเจ้าหญิงเนี่ยไปถึงไหนกันแล้ว เพราะกัลลิเวอร์มักชอบมองไปเห็นพวกเขาทั้งสองหันมาสบตากันเสมอ โฮเรชิโอจึงบอกว่าอีก สองถึงสี่ ปี เธอเนี่ยน่าจะยอมมาคุยกับเขา กัลลิเวอร์เลยบอกว่าเดี๋ยวเขาเนี่ยจะเป็นคนช่วยโฮเรชิโอเอง จากนั้นวันต่อมาโฮเรชิโอจึงไปดักรอเจ้าหญิงที่วัง และได้ทำการพูดหยอดเจ้าหญิงตามคำแนะนำของกาลิเวอร์ และดูเหมือนว่ามันเนี่ยจะได้ผลด้วยครับ เพราะเธอดันชอบมุกจีบที่กาลิเวอร์แนะนำ จากนั้นหลายวันต่อมา นายพลเอ็ดเวิร์ดก็ได้เข้าไปบอกกับกาลิเวอร์ว่าเขาเนี่ยพบเรือของกาลิเวอร์แล้ว แต่ถ้าว่าตอนนี้มันเนี่ยก็ดันพังจนแทบไม่เหลือชิ้นดีเลยก็ว่าได้ ทั้งหมดเลยต้องรีบซ่อมเรือของกาลิเวอร์ก่อน จากนั้นกาลิเวอร์เนี่ยก็ได้บังเอิญมองไปเห็นมือถือของเขา ซึ่งพอเขาหยิบมันขึ้นมา ก็พบว่ามีคนส่งข้อความมือถือมาหา และพอเขาเปิดฟังก็ปรากฏว่ามันเป็นข้อความของดาร์ซี่นั่นเอง โดยเธอได้โทรมาฝากข้อความว่าตอนนี้เธอเนี่ยรู้แล้วว่ากาลิเวอร์ไปคัดลอกงานเขียนบทความจากในเน็ตมาให้เธออ่าน มันเลยทำให้เธอเนี่ยต้องเดินทางไปเขียนบทความนั่นเอง แถมตอนนี้กาลิเวอร์ก็ยังหายตัวไป และไม่สามารถติดต่อได้อีก มันเลยทำให้ดาร์ซี่โมโหมาก จนเธอเนี่ยไม่อยากเจอหน้าเขาอีกแล้ว ต่อมานายพลเอ็ดเวิร์ดจึงเข้าไปบอกกาลิเวอร์ว่าพวกเขาเนี่ยจะเร่งซ่อมเรือให้เร็วที่สุด เพราะเดิมทีนายพลเอ็ดเวิร์ดเนี่ยก็ไม่ได้ชอบกาลิเวอร์ และต้องการให้เขารีบออกไปจากเมืองแห่งนี้อยู่แล้ว จากนั้นกาลิเวอร์จึงได้ไปนั่งเศร้าคนเดียว เรื่องที่เขานั้นถูกดาร์ซี่โกรธจนไม่อยากเจอหน้าเขาอีกแล้ว เจ้าหญิงแมรี่จึงออกมาปลอบใจกาลิเวอร์พร้อมบอกว่าตอนนี้เธอเนี่ยก็มีเรื่องทุกข์ใจอยู่เหมือนกัน เพราะเธอรู้ตัวแล้วว่าเธอรักโฮเรชิโอ กาลิเวอร์เลยบอกให้เจ้าหญิงทำตามความรู้สึกของตัวเองซะ แต่เธอเนี่ยก็ทำไม่ได้ เพราะเธอเป็นคู่หมั้นของนายพลเอ็ดเวิร์ด ซึ่งหลังจากที่ทั้งสองคุยกันเสร็จ เจ้าหญิงเลยบอกว่าหากกาลิเวอร์กลับไป เธอและทุกคนเนี่ยจะต้องคิดถึงเขาแน่ๆ กาลิเวอร์พอได้ยินแบบนั้น เขาเลยตัดสินใจอยู่ที่นี่ต่อ ต่อมาหลังจากที่นายพลเอ็ดเวิร์ดรู้เรื่องนี้เข้า เขาเลยเข้าไปคุยกับพระราชา และบอกว่าเขาเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยเชื่อใจกาลิเวอร์ที่มาขออาศัยเมืองของพวกเขาสักเท่าไหร่ พร้อมหลุดปากขึ้นเสียงใส่พระราชา พระราชาจึงรู้สึกไม่พอใจ และบอกว่านายพลเอ็ดเวิร์ดเนี่ยอาจคิดมากไปเอง ต่อมาพระราชาเลยตัดสินใจแต่งตั้งกาลิเวอร์ให้ขึ้นเป็นนายพลแทน และทำการลดตำแหน่งของนายพลเอ็ดเวิร์ดให้กลายเป็นรองนายพล ซึ่งหลังจากที่นายพลเอ็ดเวิร์ดถูกลดตำแหน่ง เขาเนี่ยก็รู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมาก เขาเลยตัดสินใจไปปิดระบบป้องกันภายในเมือง เพื่อรอดูว่ากัลลิเวอร์เนี่ยจะสามารถปกป้องเมืองจากพวกเบลฟัตคูได้หรือเปล่า พวกเบลฟัตคูพอเห็นแบบนั้น จึงรีบนำกองเรือรบมาบุกที่เมืองลิลิพุต โดยพวกมันได้กระหน่ำยิงปืนใหญ่ใส่เมืองทันที โฮเรชิโอจึงรีบวิ่งไปรายงานกับกัลลิเวอร์ว่าตอนนี้เมืองของพวกเขาเนี่ยกำลังโดนพวกเบลฟัตคูถล่ม กัลลิเวอร์จึงรีบมุ่งหน้าไปจัดการกองเรือของพวกมันทันที โดยกาลิเวอร์พยายามจะเข้าไปเจรจากับพวกเบลฟัตคูอย่างสงบ แต่ถ้าว่าพวกมันเนี่ยก็ไม่ยอมฟัง พวกมันได้กระหน่ำยิงปืนใหญ่ใส่กาลิเวอร์ แต่มีเหรอที่ลูกปืนขนาดเล็กแบบนั้นจะทำอะไรกาลิเวอร์ได้ โดยกาลิเวอร์ได้ใช้พุงของเขาสะท้อนลูกปืนทั้งหมดกลับไปหาพวกเบลฟัตคู จากนั้นเขาเนี่ยจึงเริ่มเล่นงานคนพวกนั้น โดยเขาเนี่ยสามารถจัดการกับกองเรือทั้งหมดได้ด้วยตัวคนเดียว และจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นมันเลยทำให้กาลิเวอร์กลายเป็นวีรบุรุษของทุกคน โดยเขาได้เริ่มใช้ชีวิตอย่างสุขสบายที่เมืองลิลิพุต เรียกได้ว่าชีวิตของเขาตอนนี้มันดีกว่าชีวิตในเมืองแมนฮัตตันที่เขาเคยจากมาซะอีก จากนั้นก็ตัดมาที่เจ้าหญิงแมรี่ เธอได้ตัดสินใจสารภาพว่าเธอเนี่ยไม่ได้รักนายพลเอ็ดเวิร์ดแล้ว เธอแค่ต้องการใครสักคนที่รักและเข้าใจเธอจริงๆ แถมเธอเองก็ไม่ชอบนิสัยขี้โมโหของนายพลเอ็ดเวิร์ดด้วย มันเลยทำให้ทั้งสองเนี่ยมีปากเสียงกัน ในเวลาต่อมานายพลเอ็ดเวิร์ดเลยตัดสินใจแปรพักตร์ไปอยู่กับพวกเบลฟัตคูเพื่อวางแผนจัดการกาลิเวอร์ จากนั้นก็ตัดมาที่ภายในเมืองลิลิพุตในขณะที่ทุกคนกำลังใช้ชีวิตอย่างสงบสุขอยู่นั้น จู่ๆนายพลเอ็ดเวิร์ดเนี่ยก็ได้โผล่มาพร้อมขอท้าดวลกับกาลิเวอร์ โดยเขาได้ไปขอให้พวกเบลฟัตคูสร้างหุ่นยนต์ขนาดยักษ์ขึ้นมาเพื่อจัดการกับกาลิเวอร์ จากนั้นทั้งคู่จึงเริ่มต่อสู้กันทันที ซึ่งดูเหมือนว่ากาลิเวอร์เนี่ยจะไม่สามารถทำอะไรนายพลเอ็ดเวิร์ดได้เลยแม้แต่น้อย โดยเขาได้ถูกนายพลเอ็ดเวิร์ดเล่นงาน จนสุดท้ายกาลิเวอร์จึงได้กล่าวยอมแพ้ต่อหน้าชาวเมืองทุกคน พร้อมยอมรับกับทุกคนไปว่าความจริงแล้วเขาเนี่ยไม่ใช่ประธานาธิบดีของเมืองแมนฮัตตันหรอก ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเคยพูดเนี่ยเป็นเรื่องโกหก ความจริงเขาเป็นแค่คนส่งเอกสารเท่านั้น ทุกคนพอได้ยินแบบนั้นเนี่ยจึงรู้สึกผิดหวังกันมาก นายพลเอ็ดเวิร์ดจึงสั่งเนรเทศโอลิเวอร์ไปยังเกาะที่ไม่มีใครกล้าไป และสั่งให้เขาห้ามกลับมายังเมืองลิลิพุตอีก โดยนายพลเอ็ดเวิร์ดได้จับตัวกาลิเวอร์มัดไว้กับแพและนำไปปล่อยไว้ที่เกาะที่ไม่มีใครกล้าไป ซึ่งหลังจากที่กาลิเวอร์ลอยมาถึงเกาะ เขาจึงพยายามเดินสำรวจภายในเกาะแห่งนั้น และได้ไปพบกับบ้านขนาดใหญ่ จากนั้นเขาก็ถูกใครบางคนโผล่มาจับตัวไป ตัดกลับมายังเมืองลิลิพุต หลังจากที่ดาซี่ได้เดินทางมาเขียนบทความที่สามเหลี่ยมเบอร์มิวดา ดูเหมือนว่าเธอเนี่ยจะได้ประสบอุบัติเหตุ และได้ลอยมาติดเกาะลิลิพุตเช่นเดียวกับกาลิเวอร์นะครับ โดยนายพลเอ็ดเวิร์ดได้จับตัวเธอได้ โฮเรชิโอที่เห็นเหตุการณ์จึงพยายามนำเรื่องนี้ไปบอกกาลิเวอร์ทันที จากนั้นก็ตัดกลับมาที่กาลิเวอร์ เขาได้ฟื้นขึ้นมาอีกที และพบว่าตัวเองได้มาอยู่ในห้องนอนแห่งหนึ่ง ซึ่งห้องที่ว่านั้นมันไม่ใช่ห้องนอนจริงๆ แต่มันคือบ้านตุ๊กตาขนาดใหญ่นั่นเอง ดูเหมือนว่าเกาะที่ไม่มีใครกล้าไป มันคือเกาะของพวกคนยักษ์นั่นเองครับ กาลิเวอร์ได้ถูกเด็กหญิงคนหนึ่งจับตัวไว้ เพราะคิดว่าเขาเนี่ยเป็นตุ๊กตาขนาดจิ๋ว ซึ่งเด็กยักษ์คนนั้นเนี่ยก็ได้จับกาลิเวอร์ไปแต่งตัว และนำไปเล่นในบ้านของเล่นของเธอ โดยกาลิเวอร์ต้องทนเล่นกับเด็กคนนั้นตลอดทั้งวัน และไม่สามารถหนีออกไปไหนได้ ซึ่งในคืนวันเดียวกันโฮเรชิโอเลยตัดสินใจแล่นเรือออกไป เพื่อออกไปตามหากาลิเวอร์ณเกาะที่ไม่มีใครเคยไป จากนั้นเช้าวันรุ่งขึ้น เขาเนี่ยก็ได้แอบเข้าไปหากาลิเวอร์ พร้อมบอกให้กาลิเวอร์รีบกลับไปช่วยเมืองของเขา เพราะพวกเบลฟัตคูเนี่ยได้เข้าไปยึดเมืองของพวกเขาแล้ว แถมตอนนี้พวกมันเนี่ยก็ได้จับตัวดาซี่ หรือหญิงสาวที่กาลิเวอร์แอบหลงรักไปอีก จากนั้นโฮเรชิโอเลยตัดสินใจถามกาลิเวอร์ว่าทำไมเขาต้องโกหกทุกคนด้วย กาลิเวอร์จึงยอมรับไปว่าเพราะเขาไม่กล้าที่จะบอกความจริงกับทุกคน ตั้งแต่ที่กาลิเวอร์เกิดมา เขาเนี่ยไม่เคยเป็นคนสำคัญเลยสักครั้ง แต่พอมาอยู่ที่เมืองลิลิพุตเขากลับกลายเป็นคนสำคัญของทุกคน กาลิเวอร์จึงกลัวเกินกว่าที่จะพูดความจริงออกไป ซึ่งเขาเนี่ยก็รู้สึกผิดและคิดว่าตัวเองเป็นไอ้ขี้แพ้ โฮเรชิโอจึงได้พูดเพื่อให้กำลังใจเขา พร้อมบอกว่ากาลิเวอร์ไม่ได้เป็นไอ้ขี้แพ้ เพราะเขาเคยช่วยชีวิตทุกคนเอาไว้ แถมยังเคยเอาชนะกองเรือของพวกเบลฟัตคูได้อย่างง่ายดาย เพราะงั้นเลิกโทษตัวเองได้แล้ว กาลิเวอร์พอได้ยินแบบนั้น เขาจึงเริ่มคิดแผนเพื่อหนีออกไปจากที่นี่ โดยเขาได้แอบไปขโมยร่มชูชีพจากศพของนักบินที่เคยมาติดเกาะ และใช้มันกระโดดหนีออกมาจากบ้านขนาดยักษ์พร้อมโฮเรชิโอทันที ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้ใช้ร่มชูชีพของนักบิน บินลอยกลับมายังเกาะลิลี่พุตเพื่อช่วยทุกคน โดยกาลิเวอร์ได้เข้าไปช่วยดาซี่ที่ถูกจับอยู่ในคุก ซึ่งพอมาถึงกาลิเวอร์เลยตัดสินใจสารภาพรักกับดาซี่ และบอกว่าเขาเนี่ยแอบหลงรักเธอมาห้าปีแล้ว ดาซี่เลยบอกให้กาลิเวอร์รีบพาเธอหนีออกไปจากเกาะแห่งนี้ แต่กาลิเวอร์เนี่ยก็ทำแบบนั้นไม่ได้ เพราะเขาต้องรีบช่วยชาวเมืองทุกคนก่อน โดยกาลิเวอร์ได้ทำการปล่อยตัวพระราชาออกมาจากห้องขัง และขอให้พระราชาเชื่อใจเขาอีกสักครั้ง พร้อมสัญญาว่าเขาเนี่ยต้องช่วยทุกคนให้ได้ จากนั้นวันรุ่งขึ้นกาลิเวอร์จะได้ไปขอท้าสู้นายพลเอ็ดเวิร์ดอีกครั้ง เพื่อสะสางเรื่องทุกอย่าง โดยเขาได้ยื่นข้อเสนอไปว่า หากเขาชนะนายพลเอ็ดเวิร์ดเนี่ยต้องออกไปจากเมืองแห่งนี้ซะ ซึ่งหากกาลิเวอร์แพ้นายพลเอ็ดเวิร์ดก็จะลงมือทำลายเมืองแห่งนี้ ซึ่งหลังจากที่ตกลงกันเสร็จ พวกเขาทั้งสองจึงเข้าต่อสู้กันทันที โดยกาลิเวอร์ได้พยายามอย่างสุดกำลังเพื่อปกป้องชาวเมืองทุกคน แต่ทว่ากาลิเวอร์ก็ไม่สามารถทำอะไรนายพลเอ็ดเวิร์ดได้เลย โฮเรชิโอจึงพยายามเข้าไปช่วยกาลิเวอร์ โดยเขาได้แอบลักลอบเข้าไปในตัวหุ่นยนต์ที่นายพลเอ็ดเวิร์ดขับ และพยายามจะเข้าไปจัดการนายพลเอ็ดเวิร์ดจากข้างใน โฮเรชิโอได้เข้าไปทำลายระบบส่วนหนึ่งภายในห้องคนขับ ก่อนที่เขาจะรีบหนีออกมา และปล่อยให้กาลิเวอร์เป็นคนจัดการในส่วนที่เหลือ กาลิเวอร์จึงรีบอาศัยจังหวะนั้นวิ่งเข้าไปเล่นงานหุ่นยนต์ของนายพลเอ็ดเวิร์ดทันที ซึ่งในท้ายที่สุดกาลิเวอร์เนี่ยก็สามารถเอาชนะนายพลเอ็ดเวิร์ดได้ และสามารถช่วยชาวเมืองทุกคนได้สำเร็จ ซึ่งหลังจากที่เหตุการณ์ทุกอย่างจบลง โฮเรชิโอจึงได้เข้าไปสารภาพรักกับเจ้าหญิงแมรี่ พระราชาจึงบอกว่าสิ่งที่โฮเรชิโอทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่กล้าหาญมาก เขาเลยอนุญาตให้เจ้าหญิงแมรี่แต่งงานกับโอเรชิโอได้ ส่วนกาลิเวอร์นั้นก็ได้รับจูบจากดาซี่เพื่อเป็นรางวัลที่เขาช่วยชีวิตทุกคนเอาไว้ แต่ถ้าว่าพระราชากับพวกเบลฟัตคูเนี่ยก็ยังไม่เลิกแล้วที่จะก่อสงครามกัน กาลิเวอร์จึงอาสาเป็นตัวแทนในการเจรจาให้ทั้งสองฝั่งเนี่ยสงบศึกกัน เพราะต่อให้ทำสงครามกันไปมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมา โดยหลังจากที่สามารถเจรจาให้ทั้งสองฝั่งสงบศึกกันได้กาลิเวอร์และดาซี่ก็ได้บอกลาชาวเมืองทุกคน และตัดสินใจเดินทางกลับบ้านของพวกเขา จากนั้นหลายวันต่อมากาลิเวอร์และดาซี่สามารถกลับมาได้อย่างปลอดภัย การผจญภัยในครั้งนั้นได้เปลี่ยนแปลงกาลิเวอร์ มันได้ทำให้เขาได้เรียนรู้อะไรมากมาย เขาได้เปลี่ยนแปลงตัวเอง จนได้กลายเป็นคนเขียนบทความการท่องเที่ยวรอบโลก และดูเหมือนว่าตอนนี้เขาเนี่ยก็กำลังคบหาดูใจกับดาซี่อยู่ จากนั้นกาลิเวอร์ก็ได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และหนังก็ได้ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไปทั้งหมด สี่จุดเก้า คะแนน ส่วนเว็บมะเขือเน่าก็ได้คะแนนจากนักวิจารณ์ไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนคะแนนจากคนดูก็ได้ไปทั้งหมด ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ เช่นเคยครับ ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ